สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษกันก่อนเลยครับ QPR เอาชนะเบอร์มิงแฮมไป 2-0 เวสตันเสมอกับสโต๊กซิตี้ไป 1-1 มิดเดิลสโบเอาชนะด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 2-0 ฮันเดอร์ฟิลด์เอาชนะด้านแบล็กเบิร์นไป 3-2 ฮัลเสมอกับแบล็กพูลไป 1-1 และคาร์ดิฟครับพ่ายกับทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป 0-4 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ พีมัสเสมอกับคูอเล็กซานดราไป 1-1 ซันเดอร์แลนด์ถล่มเอาชนะเชอร์เนมไป 5-0 ชูบิลลี่พ่ายกับทางด้านวีคอมไป 1-2 ออกฟอร์ดยูไนเต็ดถล่มเอาชนะด้านแอคลิงตันไป 5-1 วีแกนพ่ายกับทางด้านเชฟเวนเดย์ไป 1-2 มอร์แคมป์เอาชนะด้านลิงคอนไป 2-0 แคมบริดจ์พ่ายกับทางด้านจิลลิงแฮมไป 0-2 ชาลตันพ่ายกับทางด้านโบตันไป 1-4 อิปสวิชถล่มเอาชนะทางด้านดอนคาสเตอร์ไป 6-0 มิลตันคีนดอนเสมอกับทางด้านพีวูดทาวน์ไป 3-3 นอตเทอร์แฮมเอาชนะทางด้าน FC วิมเบิลดันไป 3-0 และทางด้านเบอร์ตันอัลเบียนครับเอาชนะทางด้านของพอร์ตสมัธไป 2-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 นะครับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเอาชนะด้านเบซิตัสไป 2-0 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะด้านสปอร์ติ้งลิสบอนไป 1-0 ชัคเตอร์โดเนตเสมอกับทางด้านอินเตอร์มิลานไป 0-0 เรอัลมาดริดพ่ายกับทางด้านเชอริฟไป 1-2 ปอร์โต้ครับพ่ายกับทางด้านลิเวอร์พูลไป 1-5 เอซีมิลานพ่ายกับทางด้านแอตเลติโกมาดริดไป 1-2 อาร์บีไลซิกพ่ายกับทางด้านคลับบรูซไป 1-2 และทางด้านเปแอสเชครับเอาชนะทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2-0 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของกลุ่ม A นะครับ อันดับ 1 เป็นเปแอสเชครับ 2 นัดมี 4 แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่ 2 คลับบรูซ 2 นัดมี 4 แต้ม แต่ประตูได้เสียเปแอสเชดีกว่านะครับ อันดับที่ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ 2 นัดมี 3 แต้ม และอันดับที่ 4 ไลซิก 2 นัดยังไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของกลุ่ม B ครับ อันดับ 1 เป็นลิเวอร์พูลครับ 2 นัดมี 6 แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่ 2 แอตเลติโกมาดริด 2 นัดมี 4 แต้ม อันดับที่ 3 FC ปอร์โต้ 2 นัดมี 1 แต้ม และอันดับที่ 4 AC มิลานครับ 2 นัดยังไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของกลุ่ม C กันบ้างครับ อันดับ 1 เป็นอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับ 2 นัดมี 6 แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่2โบรุสเซียดอร์ทมุนด์2นัดมี 6 แต้ม แต่ประตูได้เสียของอาแจกดีกว่านะครับ อันดับที่ 3 เป็นเบซิตัส 2 นัดยังไม่มีแต้ม และอันดับที่ 4 ครับสปอร์ติ้งลิสบอน 2 นัดยังไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของกลุ่ม D ครับ อันดับ 1 ครับเป็นเชอริฟครับ 2 นัดมี 6 แต้ม ตามด้วยอันดับที่ 2 เรอัลมาดริด 2 นัดมี 3 แต้ม อันดับที่ 3 อินเตอร์มิลาน 2 นัดมี 1 แต้ม และอันดับที่ 4 เป็นชัคเตอร์โดเนตครับ 2 นัดมี 1 แต้ม สำหรับโปรแกรมฟุตบอลที่แข่งขันกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเจลีก 1 คู่ โดยจะเตะเวลา 5 โมงเย็นครับ จะเป็นคาวาซากิฟรอนตาเล่แชมป์เก่าพบกับทางด้านวิสเซลโคเบ และในส่วนของโปรแกรมเคลีกนะครับ ก็จะมี 1 คู่จะเตะเวลา 5 โมงเย็นเช่นกันนะครับ กังวอน FC จะพบกับโปฮังสติลเลอร์ ในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ครับ วันนี้ก็มีลงสนามหลายคู่เช่นกันนะครับ โดยคู่ที่เตะเวลา 5 ทุ่ม 45 ครับ ก็จะมีเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กพบกับมันโม อาตาลันตาพบกับยังบอย โดยคู่ระหว่างเซนิตเซนต์นะครับกับทางด้านมันโมคู่นี้บีอิงสปอร์ต2ถ่ายทอดสด ส่วนคู่อาตาลันตากับยังบอยนะครับ คู่นี้บีอิงสปอร์ต1ถ่ายทอดสด ส่วนคู่ที่แข่งเวลาตี 2นะครับ ก็จะมียูเวนตุสพบกับเชลซี คู่นี้บีอิงสปอร์ต2ถ่ายทอดสด และทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบียาร์เรอัลครับ คู่นี้บีอิงสปอร์ต1ถ่ายทอดสดเวลาตี 2แล้วก็จะมีในส่วนของวอล์ฟบวกพบเซบีย่าคู่นี้เตะเวลาตี 2เรดบูลซาวบวกพบลิวครับ คู่นี้เตะเวลาตี 2เบนฟิก้าพบบาร์เซโลนาคู่นี้เตะเวลาตี 2บาเยิร์นมิวนิกพบเดนาโมเคียฟครับ คู่นี้เตะเวลาตี 2และมีในส่วนของโปรแกรมแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ อยู่ทั้งหมด 6 คู่ครับ โดยทุกคู่จะลงสนามพร้อมกันครับ เวลาตี 1:45 ก็จะมีลูตันพบกับโคเวนทรีปีเตอร์โบโลพบบอร์นมัธฟูแลมพบสวอนซี มิลวอลพบบริสตอล ดาร์บี้พบเรดดิ้ง และบาร์ลี่จะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ยังไงถ้าวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ